ทีนี้ค่ะคงแทบไม่มีใครที่ไม่รู้จักบอสพอลหรือ ดิ ไอคอน กรุ๊ป กันอย่างแน่นอนค่ะ ธุรกิจออนไลน์อันดับหนึ่งของประเทศไทย ที่กำลังได้รับความสนใจอยู่ในขณะนี้สำหรับบอสพอล วรัตน์พล วรัทย์วรกุล ผู้ก่อตั้งและก็ ซี อี โอ ค่ะ แห่งอาณาจักรธุรกิจออนไลน์ ที่ใช้โมเดลเป็นการซื้อมาขายไปสร้างรายได้มหาศาลค่ะ แต่ก็ต้องบอกว่ากว่าบอสพอลค่ะจะมีวันนี้จุดเริ่มต้นของเขานั้นเติบโตมาจากบ้านในสลัมย่านคลองเตยค่ะโดยบอสพอลค่ะเติบโตมาในครอบครัวที่ไม่ได้ร่ำรวยอาศัยอยู่ในห้องเช่า ในสลัมคลองเตยกว่า ยี่สิบ ปี และเริ่มทำงานหาเลี้ยงชีพตั้งแต่ยังเรียนหนังสืออยู่ รับจ้างเป็นเด็กเสิร์ฟบ้างในร้านอาหารยามค่ำคืน ควบคู่ไปกับการทำงานพิเศษอื่นๆ เพื่อแบ่งเบาภาระของครอบครัว แล้วก็หาเงินส่งเสียตัวเองเรียนค่ะ แม้ว่าทางด้านบอสพอลเนี่ยเขาจะได้งานประจำหลังจากเรียนจบแต่ว่ารายได้จากเงินเดือนพนักงานที่บริษัทค่ะเขาบอกว่ามันไม่เพียงพอกับค่าใช้จ่ายแต่ว่าเขาก็ไม่ย่อท้อค่ะ ใช้เวลาว่างหลังเลิกงาน หารายได้พิเศษอีกด้วยการทำงานพาร์ทไทม์ต่างๆ ความขยันหมั่นเพียรและความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาตัวเองเนี่ยทำให้เขาค่ะมีรายได้เพิ่มขึ้น และด้วยประสบการณ์จากการทำงานหลากหลายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพนักงานเสิร์ฟ พนักงานบริษัท หรือพนักงานขาย ล้วนหล่อหลอมให้บอสพอลค่ะ เป็นคนอดทน แข็งแกร่ง แล้วก็มีทักษะในการเข้าสังคม ซึ่งเป็นคุณสมบัติสำคัญที่ช่วยให้เขาเนี่ยประสบความสำเร็จในฐานะผู้ประกอบการจนทุกวันนี้ค่ะซึ่งก่อนหน้านี้เองค่ะใน อินสตาแกรม ของบอสพอลเคยได้ออกมาโพสต์คลิปพากลับไปเยี่ยมบ้านเก่าในชุมชนคลองเตยที่เติบโตมากว่า ยี่สิบ ปีพร้อมกับระบุแคปชั่นค่ะว่า ผมไม่เคยลืมว่าผมเติบโตมาจากที่ไหนชุมชนแออัดหรือที่ใครหลายคนเรียกว่าสลัมผมเคยใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ในตอนที่ยังเริ่มต้นสร้างชีวิต ยี่สิบ ปีที่แล้ว กับภาพในวันนี้ทุกอย่างมันยังคงอยู่เหมือนเดิมราวกับว่ามันหยุดเวลาไว้เพื่อเป็นเครื่องเตือนใจอะไรบางอย่างมันคือจุดเริ่มต้นที่ทำให้ผมไม่เคยคิดดูถูกความฝัน หรือความพยายามของใคร เพราะผมก็เคยเป็นหนึ่งคนที่ชีวิตไม่พร้อม แต่มีความฝันขอเป็นกำลังใจให้กับนักสู้ชีวิตทุกๆท่านครับซึ่งก็ต้องบอกว่าค่ะบอสพอลค่ะพยายามผลักดันตัวเองจนกลายมาเป็นนักธุรกิจ ซี อี โอ พันล้านแบบทุกวันนี้ค่ะไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟคุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆและสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ไทยนิวส์